สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ทุกคนนะคะ วันนี้ทานข้าวหรือยังคะ มาค่ะ ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ไม่ได้ทานข้าวเนาะ แต่ว่าจะทาน ข้าวเหนียวดำน้ำลำไยนะคะ ก็คือเป็น ช่วงนี้ ลำไยเยอะเนาะ ก็เลยสั่งให้น้อง เขาทำมาขายนะคะ เพราะว่าลำไยเยอะ ดูน้ำลำไย ชิ้นใหญ่ๆเลย มาค่ะเพื่อนๆลองชิมกันนะคะ อันนี้ข้าวเหนียวดำนะคะ กะทิสดนะคะ ข้นๆเลย มาลองชิมกันค่ะ ว่าจะอร่อยไหม หวานไหม หอมกะทิสดนะคะ หวานน้ำตาลน้ำลำไย มาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากเลยนะคะ เยี่ยมเลย ข้าวเหนียวดำก็นุ่มๆค่ะ ตอนเย็นไม่ได้กินข้าวก็ กินตัวนี้ก็จะเท่ากับกินข้าวเลยเนาะ เพราะเป็นข้าวเหนียวดำนะคะ ข้าวเหนียวดำน้ำลำไย หอมมากเลยค่ะ หอมทั้ง กะทิ หอมทั้ง น้ำลำไย ลำไยก็หอมนะ ฟิน หมดถ้วยพอดี ลำไยเนื้อหนาๆ อร่อยมากเลยค่ะ ไม่หวานจนเกินไป กลมกล่อม สั่งออเดอร์ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว ตอนเข้าพรรษา เฮ้ย ตอนออกพรรษาเนาะ ว่าอยากทาน ขอบคุณน้องตั๊กน้องแจงนะคะ ที่ทำมาให้แล้ว อร่อย รสชาติกลมกล่อมมากเลยค่ะ คอนเฟิร์มเลย หมดถ้วย แซ่บคักจ้า สูดเข้าไป เยี่ยม อร่อยมาก ไว้คราวหน้าสั่งใหม่นะคะ ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ